เม็ดเดียว โป๊ะหนึ่งเจ็ดชัวร์เป๊ะเจ็ดครับนี่นะหนึ่งเจ็ดครับสองแปดนี่นะ
ครับบนเนาะ
แมน
ล่างเลยครับ
ล่างฟันไปที่สามเก้า
สามเก้าตัวเดียวเนาะ
สามเก้า
สามเก้า
สามเก้าสามหกกันละสามเก้าสามหกสองตัว
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin T V นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาคุณพ่อไสวนะครับ คุณพ่อไสวคนมีเซนส์หรือว่าคนสูตรเลขสูตรคำนวณนะครับ ให้แม่นจริง ๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามรับชมว่าพ่อไสวจะทำสูตรคำนวณแบบไหน เดี๋ยวเราไปหาคุณพ่อไสวกันไปไปกันเลย
พ่อสวัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสวัยครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ตัดผมใหม่ตัวมือนี้รอ
ใส่หมวกพ่อ
ใส่หมวก
เท่ได้มาเนี่ย
ใส่หมวกไป
อ๋อมาตามต่อได้นี่
ครับผม
อ่าเพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าเลขวิ่งของคุณพ่อสวัยนี่บ่ทันหลุดเลยวิ่งวิ่งบนบ่ฮะ
วิ่งบน
ศูนย์กับเก่า
แม่นเสือออกลางเสือ
อ่าศูนย์กับเก่าเป็นเป็นเป็นหลักหน่วยบ่
เป็นหลักหน่วย
อ่าศูนย์กับเก่าหลักหน่วยหลักสิบไหมาที่สามสี่ห้า
แม่น
อ่าแต่ว่าจับคู่คุณพ่อสวัยหลุดเนาะ
รถบ่ได้บอกบอกซื้อแต่บ่ให้จับ
อ่ากาบอกว่าให้เอาไปจับเอาเอง
แม่นหา
ระหว่างศูนย์กับเก่ากับสามสี่ห้า
แม่น
อืมนะครับอ่ามาคลิปนี้นี่จะเป็นคลิปเลขบนก่อนหรือว่าเอาเลขล่างก่อน
พร้อมเลยกันเลยเนาะ
เอาพร้อมกันเลยเนาะเออบ่เสียเวลาเนาะ
แม่น
บนล่าง
นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่ามึงมันลีลาแท้มีทั้งบนทั้งล่างว่าสั่นเอาเอาคลิปเดียวนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เลย
แม่นแม่น
อ่าแสดงว่าเฮ็ดไว้แล้วเด้นี่
เฮ็ดไปแล้ว
อ๋อ
เฮ็ดแตะวันนี่ล่ะ
พร้อมที่สิปล่อยตลอดเวลาเนาะ
แม่นแม่น
อืมนะครับเอาจะไหนมีท่านไหนถามอีกไหม
มาตัวเราดิมาจุดก่อนเนาะ
ครับ
อืม
ตัวเราดีกว่าผมว่าตัวไหนดิ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของคุณพ่อ
คนสุดท้ายเลย
สุดท้ายฟันธงเลย
ฟันธงเลย
โค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
ของของคุณพ่อสวัยนี่บ่มีเอ่อโค้งสุดท้ายเนาะให้ไปแล้วคือจบเลย
จบเลย
นะครับฉะนั้นก็ FC หลาย ๆ คนหลาย ๆท่านหลาย ๆ ช่องก็ตามคุณพ่อไสวมางวดนี้ก็บอกว่าให้ไปตามอีกแน่นะครับก็ถือว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีแล้ว ที่เฮาสิได้เลขสูตรนะครับ ของคุณพ่อไสวแม้นว่าอ่าคุณพ่ออาจสิจับตัวนี้อาจสิบ่ถือใจท่านก็ให้ท่านเอาไปจับใหม่เบิ่งเนาะเอาไปจับเอาเจ้าของเบิ่งนะครับอืมเดี๋ยวรอเครื่องไทยก่อน <laughs> เอาเว้า
สู้ FC ฟังเกินเกินๆจะกดหน่อยนะคะพ่อ
ได้เลย
แนวทางของคุณพ่อ
เกินแนวทางให้ FC ฟังก่อนเดี๋ยวจังซี่ไอ้จดตัวเลขค่ะ
เรื่องเลขบนเนาะ
ค่ะ
บอกก่อน
เลขบนก็มีศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ
อยู่หลักสิบ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้าอยู่หลักหน่วยครับผม
ครับ
เจ็ดแปดเก้าหลักหน่วย ศูนย์หนึ่งสองหลักสิบ
ไอ้ไอ้นี่เลขบุญนั่นปะ
แม่นบนครับ
ครับศูนย์หนึ่งสอง
แม่น
ไอ้นี่เป็นหลักหน่วย
หลักสิบ
เอ่อหลักสิบ
หลักสิบหลักสิบ
หลักสิบ
แม่นแล้วเที่ยก็มาบนมาบ้านบ้านหลักหน่วยคือกันแล้วแต่
เจ็ด แต่ว่า
แล้วโดนๆจังเที่ย
อ๋อ
หาหามันสิหักคอตัวนี้แหละตัวอาจารย์มันหักคอเนาะ
อื ม
ค่ะ ตัวหักข้อวัติ
เออหามันหักคอเนาะ
ครับ
นี่ออกกำลังกายคุณพ่อดีเนาะ
หนึ่งกับสองครับจับหนึ่งกับสอง
เลขออกกำลังกายหนึ่งกับสองนะคะ
หนึ่งกับสองอยู่หลักสิบ
เจ็ด หนึ่งกับสองนี่อยู่หลักสิบ
แม่น
อ่างวดที่แล้วศูนย์กับเก้างวดนี้หนึ่งกับสองหลัก
แม่น หลักหลักสิบ
สิบ หลักหน่วยคือ
มาหันอยู่หลักหน่วยแล้วแต่
อ๋อก็แล้วแต่มัน
บอกก็แล้วแต่มันนั่นเฮาเฮ็ดลงโตนะ
อื
แต่แต่เฮาเฮ็ดลงโตเอ็ดให้ลงโตได้ดูมันนี่พ่อ
ม
ลงตัวอยู่ดอกมัน
เอาเอาแบบจะจะคืองวดก่อนพุ่นเขาทั้งบนทั้งล่างไหม
เอาก็อยากได้อยู่แล้วซั่นเนาะ
เอออยากได้อยู่ว่าซั่น
แต่มันก็อยู่กับ
ก็
อ่าใครอยากได้พิมพ์มานะคะท่านผู้ชม
คำนวณสิแม่นบ่สิถูกบ่
อืม
สิเข้าบ่คันบ่เข้าแล้วว่าอย่างเดียวคือหามาขาอย่างเดียวตอนน่ะ
ย่านหามาขา
แม่นหาบ่มีจักตัวแหมว่าเดียวว่า
อื
คันว่าสิกลับไปก็ได้ว่าจับเพิ่นใหม่เพิ่นแล้ว05คันบ่มันบ่คือแหม
ม อืม
เฮ็ดเบิ่งแล้วมันบ่คือ
ครับ
05บ่คือตัวเดียว
บอกคือนี่คือเสี้ยนเอ่อคุณพ่อบ่มัก
อะเอาไว้หลักห้าเอาไว้หลักร้อยดีกว่าหลักห้าเนี่ย
อ๋อเอาเลขห้านี่เอาไว้หลักร้อยดีกว่า
แม่นสิมันกว่าน่ะเออ
ไอ้ที่ที่เว้ามาจับคู่นี่มีตัวใดแน่ครับ
จับคู่จับคู่เด่นเด่นบนน่ะหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
เด่นบนหนึ่งกับ
เหรียญบนหนึ่งกับ
เออแต่
สอง
สอง
ว่าเลขหลักหน่วยนี่เจ็ดแปดเก้าเนาะ
หลักหน่วยเจ็ดแปดเก้า
หลักหน่วยเจ็ดกับเก้า
แม่น
อืม
แล้วก็จับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปด
สองเข้าตัวหนึ่งหลายตัวเรียงวันน่ะแต่ผมให้ไปซื้อๆ
อืม
อ่ามันบ่ลงหาบ่ลงตัว
คือ
สิบสองตัวหนึ่ง
ฮะ
สิบสองกันพลาดตัวเด่นน่ะ ถ้าออกขี้แกงเนี่ยเพราะเอ้เนี่ย
โอ้ย่านย่านออก
คันเขาบ่เขียนให้ไอ้สีมันก็บ่ซื้อแหม่
เออแม่นเนาะ
แต่เว้าเว้าไปซื่อ
เออ
เพื่อมันกอดข้อกันมาเนาะค่ะ
ๆเพิ่น เออปัญหาเพิ่นเพิ่นบ่ซื้อเด้อันอันที่เขาเว้าน่ะ
อืม
เพิ่นถือแต่ตัวเขียน
เออ
ตะคน
ยังงวดที่แล้วเขาเว่าฮอดหาเก้าเก้าหาอยู่เด้
เว้าอยู่ผมเว้าให้ขาเก่าเออ
อืม อืม แต่ว่าเฮาบ่ได้เขียนให้เพิ่นก็บ่ซื้อ
บ่
โอ้ต้องเขียน
แต่คนเพิ่นก็ซื้อ แต่คนผมได้ยินอยู่บ้านเนี่ยแต่ตัวไหนเนื้อก็หาหาเก้าสามเก้าสี่เก้าว่างไหนโอเคเสียงบนรางเลยเขาว่าอันผู้ผู้เพิ่นสิถืออะ
ฮะ อ่า เออแม่น
ผู้เพิ่นถือผู้มันบ่ถือก็เอาแต่ศูนย์เก้า
เออ
อันเขาบ่บอกแม่
ครับ
เป็นเป็นตั้งตรงนั้น
อืม สรุปก็จับคู่ให้ไอ้นี่ เอาบนก่อนเนาะ
เอา
อ่า เลขเมื่อยเพิ่นนี่หนึ่งกับสอง
เอาเอาเอาสามตัวตัวหนึ่ง
อืม
ห้าห้าสองแปดเนาะ
ครับ
ห้า
สามตัว
สามตัว
สองแปด
เม็ดเดียว
อ่าอะไรเป็นบน
สามตัวเม็ดเดียว
อ่า ก็ที่ฝากเลขเพิ่นฝันเนาะเอาบ่
เลขอ๋อมีเลขฝากมั้งบ่
เออเลขฝากเพิ่นฝันไหม
เลขฝากเดี๋ยวเขาจะในข้างล่างแล้วกัน
เพิ่น เพิ่นเพิ่นแม่นดูดิ
ครับ
เพิ่นถือเรื่อยดิผมก็ถือไงผมก็เสียไปดับบนไปออกล่างผมก็เสยตุยผมก็คิดคนเดียวไปเนี่ยโอ้ยเสียเปรียบได้หกเกียรตินะหาหกเกียรติผมได้น่ะมันออกหกเกียรติซื้อๆเพิ่นมาเติมมาเสามาได้หกเกียรติมาได้ได้อยู่ผมมาดับบนน่ะผมจะซื้อล่าง เอาฉันจะซื้อบนแล้วว่าเอาเสียเปรียบเพิ่นบัด
อันพ่อไสว
ครับผม
อ่าเลขฝันนี่ เป็นคนฝันแม่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นฝันแม่น
เพิ่นเลยฝากพ่อมาไว้นำบ่ค่ะ
แม่นแม่นเพิ่นบอกให้ฟังเพิ่นบ่นั่นดอกเพิ่นผมจะฝากไว้ให้
อ๋อพ่อเห็นว่าเพิ่นฝันแม่นพ่อก็เลยได้ยินเพิ่นบอก
เพิ่นบอกบอกเมื่อเช้านี้เพิ่นว่าบอกวินัยเช้าเนี่ย
ตัวใดจ้าเพิ่นฝัน
เพิ่นเพิ่นฝันได้หกห้าห้าไหม
หกห้า
มันคือว่าเขาสเต็กกันเนี่ยเนาะงานเนี่ยนะหกห้าห้ากับวันกับหกเจ็ดสี่
หกห้าห้าครับหกเจ็ดสี่
เพิ่นซื้อสามตัวรถ
เพิ่นได้เว้าความฝันสู่ฟังหมด
แม่นเพิ่นถือเรื่อยแล้วเพิ่นถือเทื่อละแปดหมื่นเก้าหมื่นผมก็ถือแค่บาทผมถือสิบบาทไงก็มีบอกก็ดวงผมมันต่างกันบ่
บ่บ่เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังบ่ว่าเพิ่นฝันแนวใด
แม่นเพิ่นฝัน
หกห้าห้ากับหกยัง
มันหกห้ากับวันหกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่
นี่เลขฝากก็ซื้อเนาะ
เนี่ยฝากด้วย
เลขฝาก
เนี่ยไปเอาสารกันเนี่ยผมเป็นคนเอาบึ้งเนาะเพิ่นเอาสาร ผมมาได้สามห้าแปดเด้เพิ่นจุดนี้ได้ห้าแปดสามเด้เพิ่นออกของเพิ่นไปของผมถือถือต้นไปเพิ่นเอาบึ้งอยู่หันไป
อืม
พ่อไสวในหกคู่ที่พ่อจับให้นี่พ่อมีตัวเน้นให้ FC
เอาหนึ่งเจ็ดครับผมหนึ่งเจ็ดกับสองแปดเนาะสอง
หนึ่งเจ็ดกับสองแปด
ครับครับถ้าคืนว่าจะกลับก็กลับไปเดิมๆผมบอกว่าทำออกถ้ามันตีกลับเนาะ
ค่ะ
ผมมาแน่นอนแปดหนึ่งแปดหนึ่งก็ต้องกลับหรอก ผมก็เป็นเลขดับผมมีแปดหนึ่งอะ
เตรียมส่งกันบ้าน
แน่นอน
แล้ว
เอาเอาเอาล่างเขียนบองบอคือเอาอ่อน
เอาล่างโซ่โซ่ไปนำเลยครับ
เอาล่างพร้อมเด้อเอาล่างผมเด่นหกโอ้เด่นสามก็หกเอาผมลองวันนี้เบิ้งมันที่เขาบอกว่าผมให้แปให้แปดเนาะให้หนึ่งเนาะบออกเสยเนี่ยผมซื้อตัวเดียวหนักขนาดแปดเนาะบออกทางไปพระโยชน์สิบโยชน์วันนี้ขออีกงวดสักตั้งไม่เขาบอกคันว่าเขาวันนี้ล่างนี่ถือว่าบ่บ่เฮ็ดสูตรนี้มันเข้ามาตลอดเนาะบัดมันบ่บัดเฮาเสียวแท้ปัด
อืมอ่ะล่างวิ่ง
เด่นนี่กว่าครับ
เด่นเด่นสามกับหกครับผม
สามกับหก
แม่น
เด่นสามกับหกไม่ใช่ชุดพอ
สองจุด
สองชุด
สามหกครับสามสามเก้าแต่ว่าสามเก้ากลับไปแล้วเนี่ยโอ้ยสองจุดเท่านั้นละ สามหกก็สามเก้า
สามหก
สามหกกับสามเก้าโอ้ยเลขสองตัวนี่งวดที่แล้ว เอาจะตีนฝ่าเลยไหม
โอ้เสีย
แต่บ่มา
เสียเปรียบเลย
เออ
แต่เราเฮ็ดมาสื่อมาเรื่อยๆบัดเราลงทุนปั๊บ
อ่า
พอหาปั๊บรถ
โอ้
โอ้ย
ตานายหลาย
ง่ายนะแต่ว่าเก้าเก้าสามกลับนั่นแน่เด้อ
เก้าสามสามเก้า
แต่ว่าหกสามนี่บ่ต้องกลับบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามหกแล้วแต่ผมยันถ้าบ่กลับนี่ยันซื้อไปแล้วเนี่ยซื้อเลขถือแต่บ่ได้เงินนะ
เออเจ็บที่เพิ่นเตรียมตัวเองให้ทุกนั้น
อันนี้น้องพ่อเนาะให้กลับพร้อมเนาะ
เดี๋ยวแยกครับผมผมก็อยากให้มันหลายตัวไหมพวกเรา
เพราะว่าเราอ่าพอสมัยว่าอ่า FC ก็ซื้อที่โต๊ะเขียนให้เด้
แม่เป็นที่ดี
เอาใส่เขียนให้เพิ่นพร้อม
เป็นที่ดีว่ะ
นะคะโค้งสุดท้าย
ครับ
สำหรับแนวทางล่างคุณพ่อสไว้ให้สองตัวบ่ครับสองชุดสามหกสามเก้า
เออวิ่ง
ครับสำหรับเลขสายวิ่งสายรูดสามกับหกนะครับสำหรับแนวทางล่างนะพอเนาะ
มาคือว่าสิมาอยู่
ครับ
แต่มามางวดนี่โอ้บ่ได้บอกให้เดีย
เทคเรียนสำหรับแนวทางบนหนึ่งกับสอง
เด่นหนึ่งกับสองบน
เฮ้ยผมมาเสียเปรียบ
ล่าง
ครับล่างสามกับหก
สามกับหกโอ้ห้องสีมั่งสีบอก
ได้อยู่ครับ
จะได้
เนาะ
มาเขียนแล้วหรอก
อยากอยากอยาก
นะครับจะได้
นี่คือคือคนละฝั่งเนาะ
อ่านะครับเป็นเลขอ่าสูตรของคุณพ่อไสวในงวดวัน
มีบนมีล่าง
16ตุลาเนาะนะครับงวดนี้ถือว่าเป็นงวดพิเศษ เอาบนเอาล่างอยู่ในคลิปเดียวเลย อืม
เอาซะละเนาะ
เนาะพ่อสบายเนาะ
ถูกต้อง
อ๋อพ่อสบายบอกว่าถูกต้องนะถูกต้องเด้อ
โอ้ย หลายตัวแขนมันออกซะเนาะ
อ่า
หลายตัวคอยออก
นะครับเลขของคุณพ่อไสวเลขสูตรเนาะในงวดวันที่ 16เอ่อตุลาคมนะครับ บนวิ่ง 1 กับ 2 นะครับเอ่อจับคู่ให้ที่ 1718 นะครับ 2728นะแม่นบอนี่ผมอ่านถืออยู่เนาะ
แม่นอยู่ครับ
อ่า
หนึ่งสองและสองเก้าค่ะ
เออ
นี่บนสามตัว
สามสามตัวนี่
เจ็ดสี่
สามตัวเลข
สามตัวของอาจารย์นี่ของพ่อไสวนี่
เลข ฝัน
ฝากบอก
ห้าสองแปด
ตัวเดียว
เออนะครับหนึ่งหนึ่งสองกับสองเก่ามาทางไหนงอนี่
พอหันมาทางนี้
อืม
ขอบคุณครับ
เรียกฝากงอกงวดนี่ก็คือหกเจ็ดสี่กับหกห้าห้า
แม่นเพิ่น
ผู้เพิ่น
ฝันแม่น
ผู้เพิ่นฝันแม่นนะครับ อืม
เจ็ดครับนี่ละหนึ่งเจ็ดครับสองแปดนี่ละ
ครับบนเนาะ
แม่น
ล่างเลยครับ
ล่างฟันไปที่สามเก้า
สามเก่าตัวเดียวเนาะ
สามเก้า
สามเก่า
สามเก้าสามหกก็ละสามเก้าสามหกสองตัว
ครับ
ตัวเดียวมันก็คือดอกเนาะมันค่าปวดเลยเนาะ
บัตรอะไรแล้วครับ
วันนี้ถือกี่ดอก
วันนี้
งวดนี้ถึงอยู่
ตุลาอย่าลืม
ครับ
บ่เหลียบ่เหลีย
จาก
ฮะ
บ่เหลีย
บ่เหลียถึงแน่นอน
บุรีรัมย์ครับแน่นอน
บ่เหลือ
แมน
บ่เหลือ
ถึงก็ครับ
ถือคัก
ตัวเดียวพ่อมั่นใจตัวใดค่ะ
ตัวอะไรครับผม
เลขบน
หนึ่งเจ็ดครับ
เจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่อนข้างจะมาแฮง
เม็ดเดียวก็คือหนึ่งเจ็ด
เม็ดเดียวแมน
ๆแล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ